โคโรล่าอัลติสครับ รถบ้านแท้ๆ บอกญาติบอกแฟนว่าแสนห้ามีทอน
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคุณพ่อ
อย่างเวลา เราขายรถอัลติสเนี่ยครับ หลายๆคนจะมีคำถาม เช่น เป็นรถบ้านหรือเปล่า เป็นรถแท็กซี่กลับสี แท็กซี่กลับใจอะไรหรือเปล่าเนาะอ่ะ เอาไปเลยดูกันเห็นเห็นชัดๆนะครับ อ่ะ เล่มทะเบียน โอเค
โอเคนะคะ
book service ครบ โอเค
โอเค
นะครับ รถบ้านแท้ๆ ไม่ต้องมานั่งถามกันแล้วนะ
ในราคาแสนห้ามีทอน เราทำอะไรให้คุณลูกค้าบ้างล่ะคุณพ่อ
มาตรฐานนะครับทำให้ทุกๆคันเหมือนเหมือนกันครับ รถคันละหกเจ็ดแสนห้าแสนอะไรก็ช่างนะทำให้ในมาตรฐานเดียวกัน เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ ดูแลไอ้เรื่องพวกนี้นะ จัดการให้หมดเลย โอเค
โอเค
นะครับ แล้วก็คันนี้จะบอกว่าเดี๋ยวในรีวิว เดี๋ยวถ่ายให้ดูช้าช้าชัดชัดๆทุกอย่าง โอเค
โอเค
นะครับอ่ะ อันนี้ออกมาพาวนเล่นๆขำๆ โอเค
คันนี้ปีอะไรคุณพ่อ
สองพันสิบสอง แท้ๆครับ เป็นโฉมไฟหน้ายักษ์ ไฟท้ายเลนขาวแล้วนะจ๊ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เกียร์ ออโต้จ้า
คุณพ่อผ่อนได้ไหมฮะ
ได้จ้ากรณีประวัติดีเนาะส่ง หก ปีเดือนละ สามพันหกร้อย บาทครับ หรือว่าเงินสดเนาะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทจ้า
คุณพ่อกลับเต็นท์ไปรีวิวต่อ
ได้ดูช้าๆ ชัดๆ แน่นอนครับ กับพี่อ้นครับ รถบ้านโลมาน้อยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ครับ คันนี้ได้เบาะหนังด้วย แม็กสิบเจ็ดด้วยนะจ๊ะ
รีวิวชัดเจนตรงไปตรงมา รับประกันการโอน รับประกันเลขไมล์
นี่จ้า เอฟ ซี ไดแม็กสิบเจ็ดนะครับ ยาง สอง หนึ่ง ห้า ห้า สอง หนึ่ง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะจ๊ะ โอเค ภายในสวยๆ เบาะหนัง ภายในคันนี้โคตรสวยเลยนะ
ใช่ฮะ
เออ
สีเบจด้วยถูกตาต้องใจมากนะคะ
ใช่ ใช่ ดูสภาพดิ คือเราไม่ได้บอกนะว่าแบบ โอ้โห วิเศษดีเลย ขับแล้วเหาะได้ไม่ใช่ครับ นะ เพราะเราต้องรีวิวทุกอย่างค้าขายแบบโคตรตรงไปตรงมา แต่ถามว่าสภาพขนาดนี้กับรถปี สองศูนย์ หนึ่งสอง ใช่ป่ะ
ฮะ
เออ มันแบบ มันไม่ต้องอะไรกันเยอะแล้วอะนึกออกไหม เนี่ย นะครับ ดูภายในดูอะไรเห็นกันช้าๆชัดๆได้เลยครับเลขไมล์สองแสนนะครับ สองแสนสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลครับ จริงๆต้องน้อยกว่านี้สองกิโลครับเมื่อกี้เราไปยูเทิร์นเล่นมาถูกไหมครับ ถูกว่าถูกว่าก็เมื่อกี้ก็ไปขับมาถูกไหม
จ้ะ
เออเพราะยูเทิร์นก็น่าจะมาสองกิโลอ่ะตรงหน้าเต็นท์ผมเนี่ยนะครับ อยู่ถนนรามคำแหงครับมีนบุรีกรุงเทพครับหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ครับบอกรหัสไปรษณีย์ทำไมไม่รู้ครับ
แกะตะเข็บให้ดูเห็นชัดๆนะจ๊ะ
นี่จ้าไม่มีพลิกคว่ำพลิกหงายตะแคงซ้ายตะแคงขวานะจ๊ะ นะครับมา นี่กระจกไฟฟ้านะครับใช้งานปกตินะครับอ่ะอันนี้ด้วยมานี่นี่นี่ กระจกปรับและพับด้วยไฟฟ้าก็ใช้งานปกตินะจ๊ะ
กระจกไฟฟ้าใช้งานปกตินะจ๊ะ ปรับและพับด้วยจ้า
<laughs> ใช่จ้า
ไม่เคยพลิกคว่ำพลิกหงายจ้า
แกะให้ดูชัดๆเลยครับ นะครับถ้าเคยพบถ้าพบว่าเคยอุบัติเหตุหนักยินดีคืนเงินเต็มจำนวนจ้า ภายในเป็นไงครับลูกสาว
ภายในยังสวยอยู่เลย
Very best condition
ใช่ฮะ ลูกชอบเบาะสีเบจมากนะคะพ่อ
เออ
ดูคลีนมากเลยค่ะ
คิดดูนะในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทกับเจ้า Altis นะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกค่าอะไหล่บางชิ้นหลักร้อยหลักพันนึกออกไหม เออมัน พยายามจะนึกนะครับว่าในรถรุ่นปีเดียวกันน่ะมีอะไรยี่ห้อไหนละกันหรือรุ่นไหนที่ ค่าเขาเรียกว่า maintenance เนาะ ค่าของการต้องบำรุงรักษาที่มันจะถูกกว่านี้ถ้าคิดได้รุ่นเดียวเอาแบบเร็วๆอ่ะนะ
ฮะ
นะครับ ก็ Vios แล้วครับนึกออกไหม โอเค
โอเค
เออเอาแบบคิดได้รุ่นเดียวจริงๆอ่ะอ่ะ
ภาษีถึงปีหน้านะจ๊ะคุณลูกค้า
เชิญรับชม นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี คันนี้เจ้าของเดิมเคยติดแก๊สนะครับเป็นคันเดียวของที่เต็นท์ที่รถเคยติดแก๊สนะนะครับขายถูกๆเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนี่ชี้ให้ดูนี่ ทรงซุ้มนี่เดิมๆนี่ดูเลย เครื่องยนต์เดินเงียบๆเรียบๆนิ่งๆอ่ะ ดูตามสบาย นะครับอ่ะแล้วมาดูซุ้มนี่มา นี่เห็นไหม เห็นไหม แล้วพี่จะชี้อะไรให้ดูนี่เข้ามาใกล้ๆเลย นี่ นี่ครับเย็นไหมดูดูเองเลย น้ำจับเป็นแบบ เนื้อออกไหม เยอะกว่านี้ก็เขื่อนแล้วครับ เนี่ยครับที่ที่ชี้ให้ดูเนี่ยเอาเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้ปะเนี่ยเย็นๆเลยเนี่ยไม่ต้องมานั่งถามกันเลยครับ ดูไอ้น้ำจับ ก็รู้แล้วครับ เมื่อกี้เป็นไงลองนั่งมาลูกสาว
เย็นเจี๊ยบ
เนอะพูดถึงนะโคตรหนาวอ่ะ
ใช่ฮะ
นี่นะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ สติ๊กเกอร์นะครับน้ำยาแอร์หนึ่งสามสี่ เอ อยู่ครบจ้า
ใช้กันยาวๆขึ้นชื่อว่า ALTIS ถูกทนถึกจ้า
นี่จ้ามา โอเค อันนี้ นี่ครับ อันนี้ไฟท้ายเลนขาวนะเพราะว่ารุ่นปี สองพันสิบสอง แล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบ ปลายปีขึ้นมาก็จะเป็นตัวไฟหยักแล้วนะจ๊ะโอเค มา นี่จ้า อ่ะเข้าไปดูซุ้มเลย นี่ดูได้เลย เมื่อกี้เราบอกว่าเราทุกคันเราทำอะไรบ้างนะจำได้ไหม
ฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวฮะ
เปลี่ยนถ่ายอะไรบ้างเปลี่ยนถ่ายอะไรบ้าง น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ใช่ไหม โอเคแล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งด้วยจ้า อ่ะอันนี้เปิดให้ดูเลยอันนี้ไม่ได้ขายของนะอันนี้อันนี้แค่แค่ ให้ดูเป็นหลักฐานนะครับอันนี้เปลี่ยนน้ำยานะครับหม้อน้ำเรียบร้อยนะครับนี่นะ Super Long Life Coolant แท้นะครับโอเค
โอเค
เออ อ่ะปิดก่อนปิดก่อนขอโทษลืมปิด อ่ะปิดเลย
คุณพ่อเบอร์โทร
พี่อ้นครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ครับรีวิวทุกอย่างโคตรชัดเจนตรงไปตรงมาครับ ตามนี้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท หรือว่าส่งหกปีเดือนละ สามพันหกร้อย บาท
ช่วงบนสวยช่วงล่างดี
สีเต็มเล่มพร้อมและที่สำคัญพร้อมเสิร์ฟถึงบ้าน
สดผ่อนได้หมด
นะครับ พร้อมโอนนะครับเล่มพร้อมเมื่อกี้โชว์ไปหมดแล้วเนาะ นะครับรถบ้านแท้ๆไม่ต้องมานั่งถามนะเป็นแท็กซี่หรือเปล่าโอเค
เค
เออยินดีโชว์เล่มโคตรชัดเจนครับ
รถบ้านโลมาน้อย